กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เราจะทำยังไงให้พืชของเราเนี่ยกินปุ๋ยได้ดีนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าดินของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ อยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ ยารังษีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเมื่อทำเกี่ยวกับเรื่องของดินนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของฮิวมัสนะคะ แต่วันนี้น้ำอ้อยจะมาแบ่งปันในการที่จะทำหัวข้อในเรื่องของการที่ เราจะทำยังไงให้พืชของเราเนี่ยค่ะกินปุ๋ยได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าถามว่าจะกินปุ๋ยได้ดีขึ้นเนี่ยปัจจัยอันดับแรกเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องมีคือเราต้องมีน้ำก่อนเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ยมันยากในการที่จะจัดการกับเขา ยกเว้นในเรื่องของการที่พึ่งฟ้าพึ่งฝนตามฤดูกาลนะคะ เพราะว่าถ้าพึ่งฟ้าพึ่งฝนตามฤดูกาลเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าลักษณะของการที่เรา จะทำยังไงเนี่ย เราใส่ทุกอย่างไปก่อนที่จะ ฝนที่จะตกชุดแรกนะคะ ในส่วนของตัวของน้ำอ้อยเองน้ำอ้อยทำเกี่ยวกับเรื่องของฮิวมัสนะคะ ก็คือเขาเป็นทางลัดของดินหรือทางที่จะทำให้พืชรอดในช่วงฤดูแล้งนั่นเอง ก็คือการที่คุณสมบัติทางกายภาพส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาเป็นลักษณะเหมือนดิน ที่ใส่ลงไปแล้วเนี่ยอาศัยน้ำนะคะ แล้วไปกระทำกับดินโดยตรงเลย ก็คือทำให้ดินร่วนซุยในระยะเวลาอันสั้น ถึงแม้ว่ากระทบหน้าดินในลักษณะของการที่ฝนตก สมมติใส่ไปแล้วค่ะ ฝนตกรอบนึงปุ๊บเขาทำการเก็บทันที แล้วก็ทำสะสมอยู่ในดินนะคะ แล้วก็ทำกระบวนในการแลกประจุกัน แลกประจุบวกประจุลบกัน ทำให้ดินร่วนซุยหรอคะพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดินร่วนซุยปุ๊บดินเกิดการอุ้มน้ำนะคะ ยกระดับดินให้มีอากาศมีน้ำ มีทุกอย่างนะคะเป็นโพรงที่ทำให้เหมาะแก่การที่รากของพืชจะเจริญเติบโตได้ดี แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ลงพืชเราใส่ลงไปแล้ว พืชทำการ ไม่ใช่ดินทำการอุ้มน้ำแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ทำการปรุงดินเลยในนั้น เราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนั้นน่ะรากเขาเดินได้แล้วนะคะ แล้วในส่วนของตัวน้ำอ้อยเองเนี่ยน้ำอ้อยทำเกี่ยวกับฮิวมัสแน่นอนค่ะ ใส่ลงไปแล้วตะกะในส่วนที่น้ำอ้อยทำได้ก็คือ เราใช้เวลานะคะในการที่จะทดสอบหรือในการที่นั่งดูเลยว่าดินต้องดีภายใน 3 วัน 5 วันหรือ 7 วันหรือ 15 วันจะต้องไม่เกินกว่านี้นะคะ ในการที่ดินจะต้องเปลี่ยนสภาพให้ท่านผู้ชมเห็นเลย ในการที่ใส่ลงไปแล้วต้องมีน้ำน้ำอ้อยก็จะพยายามแบบ พูดทบทวนแล้วทบทวนอีก แต่ว่าในลักษณะของ เกษตรกรแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นน้ำอ้อยยกตัวอย่างก่อนนะคะ อย่างกับการเตรียมการไว้ก่อน ซึ่งอย่างกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่โทรมาหาน้ำอ้อยก็คือคนที่อยู่ในส่วนของนคร สวรรค์นะคะก็คือการที่ พี่เขาจะใส่ลงไปเพื่อที่จะรอรับน้ำฝนหรือ เขาเรียกอะไรอะฝนหลงฤดู ก็คือถ้าฝนตกลงมาปุ๊บพัวทันทีเลยเก็บนะคะแล้วก็ช่วงกลางคืนหรือช่วงเย็นๆที่มีน้ำค้างนะคะหรือว่าน้ำที่เห็นไหมคะว่าเวลาสังเกตว่าเวลาหน้าหนาว หรือฤดูหนาว ก็คือจะทำให้เกิดน้ำค้างบนยอดหญ้านี่หมายความว่าแค่เรามีน้ำค้างตรงนี้เขาก็เก็บแล้วนะคะเก็บลงมาในดินเลยแล้วก็ปรุงให้เราเรียบร้อยอันนั้นคือสิ่งที่เกษตรกร ในการที่เขาจะเตรียมการไว้ก่อนเลยซึ่งหลายคนก็จะทำแบบนี้ค่ะคือต้องเตรียมการไว้ก่อนเลยใส่นี่จะใส่ตอนไหนก็ได้ไม่ต้องรอให้แบบโอ๊ยเดี๋ยวฝนใกล้จะตกก่อนค่อยซื้อแล้วค่อยใส่แต่ในส่วนของเกษตรกรบางท่านเนี่ยเขาจะเตรียมการไว้ก่อนเลยคือซื้อไปนะคะแล้วก็ ใส่ไว้รอเลยแล้วก็เขาจะไม่ไปไหนค่ะไม่ละลายไม่หายไปไหนเลยโดนน้ำจะน้ำพัดไปนี่ไม่มีทางเลยนะคะเพราะว่าในส่วนของตัวฮิวมัสหรือ Mr.Humus ที่เราปรุงเรียบร้อยหรือการผสมการ mix เรียบร้อย ตรรกะของเราก็คือ ต้องเห็นในเวลาอัน short time คือเวลาอันสั้น3วัน7วัน15วันเนี่ยต้องรู้เรื่องเลยแล้วเราทำมาได้สำเร็จแล้ว เป็น3ปีแล้วนะคะแล้วเรื่องของการที่ส่งต่อธาตุอาหารแต่เรามาทำวันนี้เรามาทำในหมวดที่ว่าทำยังไงให้ปุ๋ยเนี่ยมันกิน พืชกินปุ๋ยได้ดีนะคะได้เร็วขึ้นคือหมายความว่าเราใส่ มีน้ำถ้าเราไม่มีน้ำเราพึ่งฟ้าพึ่งฝนตามฤดูกาลก็คือใส่ก่อนที่ฝนหลงฤดูหรือฝนจะเข้ามา ใส่ไปเลยนะคะสมมุติว่าเป็นเนื้อที่ของ เป็นไร่ๆแบบเป็นลักษณะเหมือนกับคนที่ทำข้าวโพดทำอ้อยหรือทำข้าวนะคะหรือว่าทำมันสำปะหลังก็คือลักษณะของการหว่าน หนึ่งไร่เราจะใช้อยู่ประมาณ4กระสอบนะคะ4กระสอบเนี่ย ก็จะประมาณ100กิโลในการที่เราใส่ไปแล้วปุ๊บไถคุกเลยค่ะไถพรวนแล้วก็พอฝนตกปุ๊บอุ้มน้ำเลยนะคะตอนนี้ท่านจะใส่ปุ๋ยอะไรไป ก็ยอดเยี่ยมเลยแล้วก็ทำให้เราประหยัดปุ๋ยมากขึ้นเพราะว่าการที่เขา ไม่ต้องแบบเหมือนกับว่าสมมติว่าดินเราแข็งอะเราใส่ไปปุ๊บฝนตกมาปุ๊บไหลไปกับน้ำเลยแต่ของเราเนี่ยพอเราไถปุ๊บเนี่ยดินมันจะมีอากาศมีความชื้นนะคะแล้วก็มีความร่วนซุยพอเราใส่ไปปุ๊บปุ๋ยมันจะลงลึกนะคะพอลงลึกปุ๊บเนี่ยไปหารากของพืชเลยพืชสามารถเก็บไปกินได้เลยแล้วเรามีหน้าที่ในการ เก็บนะคะปุ๋ยที่ค้างอยู่ในดิน หรือว่าปุ๋ยที่ควบแน่นอยู่ในดินหรือที่สะสมอยู่ในดินแล้วมันเอามากินพืชกินหมดพืชกินไม่ได้อะว่ามีหน้าที่ในการที่เอา Mr.Humus ของเราลงไปแล้วเราไปเก็บมาให้กับพืชเลยจ่อที่ปลายรากของพืชเลย เพราะฉะนั้นมัน อีกหนึ่งปัจจัยก็คือจะทำให้พืชเราเนี่ยกินปุ๋ยได้ดีขึ้นไม่ว่าเราจะใส่ปุ๋ยอะไรเข้าไปปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนะคะมันก็จะกินปุ๋ยได้ดีขึ้นและอีกเหตุหนึ่งปัจจัยทำยังไงที่จะทำให้ พืชของเราเนี่ยกินปุ๋ยได้ดีขึ้นค่า pH ของเราในดินจะต้องมีค่า 5.5 ถึง 6.5 แต่ถ้าบางคนบอกโอ้ยฉันจะไปซื้ออะไรเนาะจะไม่ต้องไปซื้อเครื่องวัดดินอะไรมาเป็นเกษตรธรรมดา ก็ใส่น้อยไปพวกปุ๊บถ้ามันมีน้ำส่งปุ๊บมันต้องแตกกิ่งแตกยอดให้เห็นภายใน3วัน7วัน15วันนะคะถ้าเกิดไม่แตกยอดให้เห็นนี่มีเรื่องค่ะก็คือโทรหาน้ำอ้อยได้เลย 0956878444 นะคะ 0956878444 ก็โทรมาปรึกษาได้เลยไม่ว่าสภาพดินท่านจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ปลูกแล้วพืช ไม่สามารถที่จะแบบให้ผลผลิตได้ดีเลยบางทีเนี่ยอย่างหนึ่งที่เกษตรกรต้องใส่ใจให้มากในเรื่องของการวัดค่าของดินเราต้องมีเครื่องวัดดินแต่โอเคถ้าเกิดเราไม่มีในส่วนของ Mr.Humus ของน้ำอ้อยหรือน้ำอ้อยเนี่ยก็จะ สั่งสมประสบการณ์ตรงที่เราดูว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยดินค่าของดินแต่ละจังหวัดเนี่ย มันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะมีความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่เท่าไหร่หรือ มีสภาพดินเป็นแบบไหนเพราะว่าน้ำอ้อยต้องมีหน้าที่ในการที่จะการันตีดินทั่วประเทศเลยหมายความว่าถ้าใช้ของน้ำอ้อยแล้วจะต้องได้ผลนะคะต้องได้ผลกลับ feedback กลับมาให้เห็นภาพโดยรวมว่าทุกคนดีขึ้นนะคะแล้วก็ จะต้อง มีผลผลิตที่มากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้พืชเขากินปุ๋ยได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้น1น้ำนะคะ2ต้องทำให้ดินร่วนซุย4ก็คือต้องทำให้ ค่าของดินมีค่าเท่ากับ 5.5 ถึง 6.5 มันจะทำให้การที่พืชนำเอาธาตุอาหารไปกินได้นะคะเพราะฉะนั้นบางทีแล้วเกิดการข่มธาตุกันก็มีอันดับที่4ก็คือทำน้ำอ้อยมีหน้าที่ไปปรับนะคะทำให้น้ำไม่เป็นพิษดินไม่เป็นพิษต่อพืชเพราะนั้นถ้าพืชกินน้ำกินปุ๋ยเราไป ก็จะต้องเจริญเติบโตงอกงามสะสมธาตุอาหารในใบในลำต้นส่งผลให้ผลผลิตเนี่ยให้เห็นกับในเทอมนั้นเลยไม่ใช่ไปเห็นแบบเอาปีหน้านี่ไม่ใช่นะคะใส่ปุ๊บต้องเห็นเลยไม่ว่าพืชนั้นจะเป็นพืชอะไรก็แล้วแต่พืชผักสวนครัวมันก็จะย่นระยะเวลาขึ้นมาอย่างบางคนเนี่ยบอกอย่างเช่นมะละกอใช่ไหมคะมะละกอนี่8เดือนให้ผลผลิตแต่ของเรานี่4เดือนติดลูกนะคะ6เดือนนี่เก็บผลผลิตได้ละมันจะล่นมาเป็นเดือน2เดือนเลยเพราะว่าเราไปทำหน้าที่ที่ไปกระทำต่อดินเลยซึ่งมันใครน้อยคนที่จะทำได้เพราะว่าในส่วนนี้นะว่า กล้าที่จะทำแค่นั้นเองถ้ากล้าที่จะทำแล้วปุ๊บกล้าที่จะล้วงกระเป๋าด้วยค่ะเพราะว่าต้องใช้ต้นทุนที่สูงเลยนะคะในการที่จะ เอาใส่ดินลงไปใส่น้ำแล้วปุ๊บให้เห็นผลทันตาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องดินนะคะหรือว่าเรื่องของน้ำหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีน้ำนะว่าก็ให้เอาปุ๋ยเราเนี่ย Mr.Humus เราใส่น้ำไปเลยใส่ไปในน้ำเลยน้ำก็จะเป็นธาตุอาหารที่ดีเลยดูดน้ำขึ้นมาใส่อีกนะคะแล้วก็ข้างล่างก็เป็นเลนอีกบางคนก็เก็บน้ำไม่อยู่นะคะบางคนที่สระเก็บน้ำไม่อยู่ก็ของว่าก็ไปทำหน้าที่ในการที่จะไปสร้างเลนให้หรือสร้างการอุด รอยรั่วหรืออุดที่จะไม่ให้น้ำเนี่ยมันรั่วออกไปนะคะก็ถ้าบางคนเติมได้ก็เติมอย่างน้อยถ้าเกิดสมมติเราจะเก็บน้ำฝนนี่ต้องลึกพอนะคะน้ำฝนเนี่ยเราจะเก็บแล้วเราจะใช้ไปตลอดฤดูได้เนี่ยมันต้อง6 เมตรนะคะลึก6 เมตรกว้างเท่าไหร่ไม่ว่ายาว12 เมตรไว้ก่อนเลยต้องลึกนะคะถ้าใครเก็บน้ำฝนแต่ถ้าใครไม่ได้เก็บน้ำฝน เติมบาดาลเข้าไปก็หมายความว่าเราจะขุดที่เท่าไหร่ก็ได้ของน้ำอ้อยเนี่ยขุดอยู่ที่เมตรกว่า บางอีกบ่อหนึ่งก็ขุด6 เมตรเลยนะคะก็ถ้าน้ำแห้งเราก็ดูด บาดาลไปพักนะคะก่อนที่จะมาใช้เพราะฉะนั้นว่าก็ฝากนะคะไม่ว่าใครก็ตามที่แบบขุดสระเก็บน้ำไม่อยู่ด้วยแล้วก็ใส่เข้าไปนะเอาปุ๋ยเราใส่เข้าไปน้ำนั่นก็เป็นปุ๋ยด้วย แล้วใน Mr.Humus ของเราเราทำหน้าที่ทำให้ พืชกินปุ๋ยได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ปุ๋ยเข้าไปในการคาดหวังของเกษตรกรก็คือต้องการให้พืชเรากินปุ๋ยได้ดีน้ำอ้อยทำหน้าที่ในการที่จะเอาของเราเนี่ยค่ะใส่ลงไปและช่วยทำให้พืชเรากินปุ๋ยได้ดีดินร่วนซุยดินอุ้มน้ำนะคะได้ถึง25 เท่ามากกว่าดินธรรมดาสามารถพาเราผ่านแล้งได้ทำให้รากเนี่ยลงดิ่งลงลึกขึ้นไปไปสะสมธาตุอาหารและน้ำให้อยู่ในชั้นลึกนะคะในช่วงที่แล้งเพราะฉะนั้นน้ำอ้อยก็จะฝากเกษตรกรทุกท่านนะคะคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ให้มากแล้วก็วันนี้น้ำอ้อยก็มาแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนถ้าเกิดใครสนใจก็ 0956878444 นะคะสนใจก็โทรมาหาน้ำอ้อยได้เลยก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะทั่วประเทศเลยซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะถ้าท่านมีอยู่แล้วก็โทรมาหาน้ำอ้อยได้เลยแล้วก็เรายินดีที่จะแบ่งปันนะคะให้แก่เกษตรกร ทั่วประเทศเลยแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณที่ลูกค้าเอาไปใช้แล้วส่งการบ้านมาให้เราแล้วก็ช่วยกันซื้อของน้ำอ้อยจนถึงวันเนี้ยทำให้น้ำอ้อยแบบ มีผลการทดลองใช้ทั้งของตัวเราเองและของลูกค้ามารวมๆกันเนี่ยเราเลยเกิดความมั่นใจสามารถการันตีได้ทั่วประเทศว่าของเราใช้ได้ผลนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ผลแล้วเก็บคืนหมดเลยค่ะยินดีรับคืนหมดเลยแต่ไม่มีเลยค่ะมีแต่สั่งเพิ่มสั่งเพิ่มวันนี้น้ำอ้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ฝากด้วยนะคะทุกอย่างเราอยากได้เราต้องสร้างเองค่ะสวัสดีค่ะ